พี่มอสเสร็จแล้วตรวจงานผมเลยนะครับ มาเดี๋ยวพี่ตรวจเลยตรวจเลยตรวจเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่ตรวจ พี่ว่าเราทำได้ไหมวะ เจอกันครับ ลงมา อ้าวแล้วใครพาผมขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย
งานตัวก็ไม่ทำมัวแต่เล่นอยู่นั่นในโทรศัพท์ว่าจะไปภูเก็ตจะไปภูเก็ตเองมาตอนสักอย่างมัวแต่เล่นกับโทรศัพท์
มอส มอส มอสครับ มอส เฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหน มอสเปิดคลิปก่อน เปิดคลิปก่อนเฮ้ยเปิดคลิป มานี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว มัน รอก่อนไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ยหัว
1 hour later.
โอ้ย มอส อยู่นี่ไหมเนี่ย มอส หายไปไหนเหรอ เฮ้ย เฉยอะไรแบบไม่แอบอะไรเฮ้ย ไม่แอบอะไรตรงนี้วันนี้ก็เปิดคลิปก่อน
จับได้ซะแล้วอ่ะ ก็หลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคนกันด้วยนะครับตอนนี้ครับอยู่ในช่องจานปีอูด channel ครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมก็มีแผนการเด็ดๆนะครับมันจะเก่งใจ
เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยดี จากที่ทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ผมอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในโลก 4.0 นะครับผมนั่นคือโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าโลกสมาร์ทโฟนนะทุกคนถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2665 ปีที่แล้วนะครับผมเราอาจจะดูได้ครับว่าสมัยก่อนนะครับไม่มีแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนนะครับทุกคนก็จะแบบว่าเวลาออกไปไหนเจอกันนะครับทุกคนก็จะแบบพบปะแล้วก็คุยกันนะทุกคนสมัยนี้นะครับทุกคนสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถืออินเทอร์เน็ตนะครับมันกลายเป็นโลกออนไลน์ไปแล้วทำให้เราเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนเข้าไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตทำให้บางทีนะครับเราก็ไม่ได้คุยกับคนที่เรารักหรือว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับโลกณปัจจุบันนะครับทุกคนครับผม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปใหม่กันเลยไป เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ทุกคนคือวันนี้ผมก็จะมาแกล้งแฟนนะครับโดยการที่ผมเนี่ยจะทำตัวติดสมาร์ทโฟนนะครับโดยที่ไม่สนใจแฟนไม่สนใจใครทั้งนั้นจะเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าผมติดโทรศัพท์มากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแฟนผมเนี่ยจะหัวร้อนมากแค่ไหนไปรอ รับชมกัน คอลอไม่เห็นอากาศบออ่านว่า ครับไป ชิมาเลเซีย ชิมาเลเซียผมเหมือนแจ็คสันปะ ผมเต้นท่าแจ็คสันได้นะเว้ย ทุกคนครับคือตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าแฟนผมเนี่ยเขาออกไปถ่ายงานข้าวปงข้าวปั้นกับพี่ตรงพี่ตาลเขานะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแกล้งใครก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีพนักงานยังเหลืออยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปแกล้งพนักงานนะครับเพราะตอนนี้เหลือใครเหลือปั้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่หานจัดการแล้วพี่หานแม่งรู้กับผมอยู่แล้วว่าผมจะแกล้งพี่ได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่ตีเนียนไม่รู้แล้วกัน
พี่ตีเนียนไม่รู้นะงั้นพี่แอบเอากล้องไปตั้งแล้วเอาไอ้ปั้นก่อนแล้วรอพี่เจียมาพอพี่เจียมาพี่ก็เราก็ซัดพี่เจียเลยแล้วผมเดินไปเปิดหน้าพี่เจียเลย
เปิดหน้าพี่เจีย
ใช่โอเคนะพอแล้วลุย
นอนไป
อะไรอะ
นอนดีกว่า
กูเสียนอนเลย
ปูเสื่อนอนเลย
เติมไหม
เม็ด เฮ้ยโอ้โหเยอะเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับไวโรน ตรวจงานครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินดีก็ได้
พี่มอสเสร็จแล้วตรวจงานของผมด้วยนะครับ
มาเดี๋ยวพี่ตรวจเลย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 พี่ตรวจ
ว่าทำได้วะ ตรวจงานน้องก่อน
ตรวจอยู่ตรวจอยู่นี่ไงตรวจอยู่ไงพี่ตรวจอยู่ เฮ้ยฮาว่ะไอเนี่ยคอมเมนต์นี่ฮาเลยว่ะ <laughs> ฮาคอมเมนต์เลยเนี่ย
เอางานของเราพี่
พี่ตรวจอยู่ไงเนี่ยพี่ตรวจอยู่ผ่านแล้ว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 
พี่ยังไม่ดูเลยนะ
พี่ดูแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ก็นี่ไงคลิปกระโดดเชือกไง
ไม่ใช่
ไปกินข้าวหรือยัง
ตรวจแล้วสิ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ยังไม่ว่าง
หัวจะปวด โอเคตรวจก็ตรวจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลยครับ โอเค ไม่เข้าใจวะได้ครับ เจอกัน วันพรุ่งนี้ อ้าว ไม้กวาดหายไปไหน
เมื่อกี้พี่ยังถืออยู่เลย
อ้าวไอ้ป้านมึงขโมยไม้กวาดกูเหรอ
อะไรก็กูนี่ 1 hour later.
มันจะแตกกระโต๊ะนะ
พี่ ที่บางปะกง โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
ลงมา
อ้าวแล้วใครพาผมขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย
ขึ้นจดลงมาเอง
มาไม่เล่นโทรศัพท์แล้วผมจะไม่เล่นโทรศัพท์แล้วมาไหนคลิปไหน
เอาพี่ฮัน
มา เอาดีๆนะพี่ไม่แกล้งละ
เอาของใครก่อนครับ
เอาของพี่หายก่อน
อร่อยไหม
อร่อยนะอ้าวแล้วของพี่เหรอ อ้าว
ไม่เลย อร่อยใช่ไหมเป็นไงบ้างรสชาติ
2,000 years later.
เดี๋ยวไป พักผ่อน ที่หัวหินหรือจะไป ทะเล กดเลยกดเลยการเล่นของเราก็คือว่าเราจะจับคู่แบบแบ่งฝ่ายเลยผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายแล้วเราจะให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทีมไหนขำก่อนหรือว่ามีใครขำก่อนคนนั้นแพ้โอเคไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจับทีมนะครับเราก็จะแบ่งห้องไปนะอุปกรณ์
เอ้ย
เดี๋ยวผมมาผมส่งงาน
ส่งงาน
อ่ะแล้วตรวจงานเหรอพี่ เอา
1 hour later.
อ้วน โอ้ยโอ้ยอย่างไรอย่างไรอะ
เลย อุ้ยไม่เจอตั้งนานอ้วนเหมือนเดิมเลย
ใครกินบ้างคะ
เจียครับ มีเรื่องมาฟ้อง
ทำไมอะ
พี่มอสใช่ไหมครับพวกผมให้ตรวจงานแกไม่ตรวจเลยพี่
ตรวจเลยเหรอ
ใช่ครับแกเอา
เอาแล้วมันไปไหนอะตอนเนี้ย
ไม่รู้เลยครับ
แต่เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยพี่ก็ทำห้องรกไปหมดเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ผมกับพี่หานี่ได้ตามเก็บเลยอ่ะ
ตัว
ไม่ตรวจเลยพี่
อะไรตัว
อ้าวแล้วทำไมไม่ตรวจงานอะ
ตรวจแล้ว
เฮ้ยฮาว่ะไอเนี่ยคอมเมนต์นี่ฮาเลยว่ะ ตรวจแล้วพี่
ผ่านแล้วผ่านแล้วตรวจแล้ว
ตรวจแล้วอะไรเขาบอกไม่ได้ตรวจเนี่ย
ตรวจแล้ว
ท่านมาบอกเนี่ยว่าตัวไม่ตรวจแล้วตัวไปทำห้องเขาเลอะ
กินปิ้งไก่ติดคอตาย
ตัวจะเล่นอะไรอ่ะ
เขาอะไรเขาดูข่าว
วางก็ได้มั้งโทรศัพท์แล้วน่าจะจับอะไรนักหนา
มาประชุมมาประชุม
แล้วตัวจะประชุมอะไรตัวก็ประชุมมาสิ
ได้มาเดี๋ยวพี่พูดเลย
โอเคครับ นะ โอเคครับ
อ้าว วันว่างๆดับอนาถตายคาต้นกล้วยสาเหตุกวนตีนชาวบ้านเล่น
อันนี้ประชุมเหรอ
นี่คือประชุมฮะ
อันนี้คือเนื้อหา
ไออันนี้คือเนื้อหาหรือ
ประชุม อ๋อได้เดี๋ยวพี่ประชุมแป๊บนึงยังไม่เริ่มรอแป๊บนึงคุยกันก่อนเป็นไงงานเป็นคุยกันก่อนพี่ไปเอาน้ำมารดต้นไม้แป๊บนึง
ไปไหนเนี่ย ต้นไม้ไหนวะ
ต้นไม้ แม่
ไม่มีแล้วเนี่ย
แกเล่นแต่โทรศัพท์อะพี่ตรวจงานไม่ตรวจเลยครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เป๊ะๆเลยพี่
เฮ้ย นี่ไงตอบลูกค้าอยู่
ลูกค้านมใหญ่ๆแม่
อ่ะมาตัวจะประชุมเรื่องอะไรว่ามา
พร้อมแล้วพี่ผมตรวจแล้ว
ตัว
อุ้ย
บ้าหรือเปล่าวะต้นไม้ปลอมโง่ไม่รู้จักโง่ไงแล้วเนี่ยทุกเป็นอะไรเนี่ยฮะวันเนี้ยเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะ
อ้าว เอามีงานอะไรบ้างพี่อ่านที่มันยังค้างอยู่
อ้าว
ที่ยังถ่ายไม่เสร็จ
เอา รอให้พี่ตรวจอย่างเดียวเลยมี
มีงานอะไรครับ
challenge TikTok ครับผม
อ๋อใช่ผมว่าช่วงนี้นะเราจะต้องหามาทำ challenge TikTok ให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเราหันมาทำ challenge TikTok ให้มากขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มแบบว่าเขาเรียกว่าคนที่ติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวมึงจะจับอะไรนักหนา
อ้าว
มึงเล่นอยู่นั่นแหละมึงไปประชุมงานก็ไปประชุมงานสิคนอื่นเขาจริงจังนะเว้ยแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาต้องไปทำงานต่อเนี่ย
น้องตัวพูดมาเลย
เสียเวลากูถามไงว่างานไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายหรือว่ายังไม่ได้อะไรบ้าง
งานอะไรปั้น
ก็มี challenge ครับ challenge ปาลูกปิงปอง
เออ
แล้วก็ตีแก้วแล้วก็หยอดลูกโป่งครับ
ใช่
มันจะมีอันที่ยังไม่ได้ตรวจด้วยนะแม่
จับทำไม
อะ
ก็คุยเนี่ยประชุมงานไม่ใช่เหรอ มีอะไรเนี่ยถ้าโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาจุ่มน้ำไม่
เดี๋ยวเราจะไปหยอดลูกโป่งกันในปิงปอง
ไม่ใช่คนละ
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนละคลิปเลยพี่
อย่าง
เอาคนละคลิปเหรอ
คนละคลิปเลยครับ
อ่ะ
เป่าลูกปิงปอง
มันต่างกันเลย
อ๋อเออเป่าลูกปิงปองในลูกโป่ง
ไม่มีลูกโป่ง่
ไม่ใช
อ้าว
ไม่ได้ยังไม่มีใครพูดถึงลูกโป่งเลย
อ่ะหยอดลูกปิงปอง
หยอดใส่ในไหนอะ
ในลูกโป่ง
บอกว่าไม่มีลูกโป่ง
อะไร
ไม่มีครับ
โป่งไม่มี
ไม่มี
แล้วมี challenge อะไรแล้วเมื่อกี้
เป่าลูกปิงปองครับแล้วก็ตีแก้วแล้วก็หยอดลูกโป่งครับผม
มีปิงปองใช่ไหม
ครับผมมีเป่าลูกปิงปองแล้วก็ตีแก้วครับผมแล้วก็หยอด
ตีแก้วแล้วก็หยอดอะไร
เออหยอด
หยอดลูกโป่งลงรูครับผม
เออใช่
หัว มันอยู่หน้ากูเนี่ย
ไม่นาคหรือเปล่าวะเนี่ย
สรุปแล้วเราจะหยอดลูกโป่งในรูใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันคนละคลิปกัน
แข่งกันเป่าลูกโป่งใช่ไหม
แข่งกันเป่าลูกปิงปองเข้าไปในรูลูกโป่ง
ถ้าไม่คุยจะให้เขาไปทำงานทุกคนไปทำงานเลย
ไม่ใช่ครับ เอาตัวไปไล่เขาทำไม
อ้าวแล้วตัวอะไรเนี่ยตัวประชุมก็ไม่ประชุมเสียดายเวลาของตัวเขาต้องทำงานไม่ใช่เขาไม่ได้ว่างแล้วตัวที่ต้องมานั่งคุยกับตัวอย่างเงี้ยและงานตัวก็ไม่ตรวจสักอย่างเนี่ย
ตรวจทุกอันเลยนะเว้ย
ตรวจทุกอันอะไรพี่หาเนี่ยมาบอกเลยป้าเนี่ยมาบอกเขาเมื่อกี้อยู่เลยตัวโตได้แล้วนะ ตอนนี้ตัวกี่ขวบแล้วเนี่ย
เขา11 ขวบแล้ว
งานตัวก็ไม่ทำมัวแต่เล่นอยู่นั่นโทรศัพท์มันมีอะไรนักหนา
โอเคโอเคไม่เล่นแล้ว
ตัวเข้าใจที่เขาพูดไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับโอเค
เข้าใจแล้วเขาต้องปฏิบัติด้วยตัว
ได้ครับได้
เพราะตัวโตแล้วนะ
โอเค
เขาไม่พูดหลายรอบ
โอเค
หลายรอบแล้วที่ต้องมาพูดกันเรื่องอย่างเงี้ย ไม่สนใจงานไม่สนใจการอะไรสักอย่างวันเขาจะไม่อยู่ด้วยก่อน คอยดู อะไร
อะไร
เอาแล้วลอกลิ้นปิ้นตาใส่กลางงานทำไม
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
กูเห็นอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นไหม น้าหันมาบอกว่าฉันขึ้นมาห้าบาทกะ
ไม่ได้ทำตัวไม่ได้ทำจริงๆเลยโอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปนั่งเคลียร์งานตรงนู้นเลย
พ่อ
ชิโคโรมาโต เดโต
เละเทะไปหมดเลย
ให้เขาปาดก่อนตัว
ตัวไม่กวาดกูไปด้วยเลยเหรอ ตัวเล่นอะไรเนี่ยกวาดอะไรของตัวเนี่ย
ก็ กวาดบ้านเนี่ย
กวาดบ้านอะไรขึ้นมาเนี่ยกวาดโซฟาเนี่ย
อ้าวเขาทำอย่างนั้นเหรอ
กวาดต้นไม้เนี่ยอะไรของตัวเนี่ย จะกวาดเขาไปด้วยแล้วมั้งน่ะกวาดก็กวาดดีๆตัวไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ไปด้วยตัว เฮ้ยตัวเขาอยากไปที่เนี่ยไปภูเก็ตอ่ะนี่สวยมากเลยอ่ะ ตัวเราไม่ได้ไปพักผ่อนกันเลยไปพักผ่อนกันปะ ตัวเราไปเดือนหน้าไหมมันเกิดเขาพอดีเลยอ่ะเห็นไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ
ที่นี่สวยมากอ่ะเอาสักห้องนึงนะจองแล้วนะ
ชีวิตจริงในโซเชียลมันไม่เหมือนกัน
ตัวเขาจองตั๋วเด้อไปภูเก็ตอ่ะตัว ได้ยินเขาพูดไหมเนี่ย
ใครวะเนี่ย
พูดไหมเนี่ยกูบอกกูจะไปภูเก็ตจะไปไหม
ไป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 เลยครับแต่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
A few moments later.
ตัวสีดำหรือสีขาว ไม่ฟังกูเลยวะได้ยินเขาพูดไหมเนี่ย ก็เขาถามเนี่ยว่าชุดไหนสวยตัวก็ไม่ตอบเขาบอกแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละอะไรมันหนาเนี่ยฮะ
โอเคโอเคโอเค
ว่าจะไปภูเก็ตจะไปภูเก็ตเข้าใจกันเนี่ยว่าจะไปภูเก็ตเองมาตอนสักอย่างว่ากับเล่นกับโทรศัพท์กะติดอย่างไม่ลงเลยโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ เขาแกล้งตัวเฉยเขาแกล้งตัว
แกล้งอะไรของตัวเนี่ย
กระไดคลิปแกล้งตัวเฉย
รำคาญเนี่ยไม่สนใจสักอย่าง
เออเฉลยแล้วเฉลยแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ชอบเล่นแต่โทรศัพท์อ่ะ
โอ้ตัวเขาแค่ถ่ายคลิปแกล้งเฉยนี่ไงพี่หานเป็นคนบอกให้เขาทำคลิปนี้
พี่อ่าน
ไม่เขาจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยคือมันเป็นยุค 4.0 ใช่ไหมทุกคนอ่ะมันใช้เวลาไปกับพวกสมาร์ทโฟนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยอยากรู้ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาติดสมาร์ทโฟนมากจนเกินไปเขาเอาชีวิตปัจจุบันของเขาอนาคตของเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ตัวจะทำยังไง
คนข้างๆก็เครียดอะคุยด้วยก็ไม่คุยอะไรก็ไม่รู้
แล้วตัวจะน้อยใจไหม
น้อยใจสิ
เพราะเขาไม่สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอแล้วที่ตัวเล่นโทรศัพท์ล่ะ
ใช่ เขาตอบให้งานไหมตัวถ้าหลังจากงานเขาก็ปล่อยแล้วเขาไม่เคยที่จะจับโทรศัพท์เกิน5 นาทีอะ
โอเคครับผมใช่โอเคต่อไปผมจะไม่เล่นโทรศัพท์แล้วครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องjasmio channel ไปถึง2 ล้าน Subscriber กันด้วยนะครับทุกคนครับผม
ติ๊ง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 
เดี๋ยววันซับอยากกินหมูสับ หมูสับ หมูสับ